รอบนี้จะพามาชมใบทุเรียนครับ ดูลักษณะใบของทุเรียนนะครับ มันจะ ใบเข้ม เข้มแล้วก็ พวกแมลงไม่มีกินเลย ใบเข้มเงา เรียกว่างามเลยครับ คือแมลงไม่มีกินเลย เขียวเข้ม เออ อันนี้ยังเล็กๆอยู่ครับยังไม่ใหญ่ ผมฉีดปุ๋ยทางใบแล้วก็หาอะไรเพิ่มใส่ใน เพิ่มในไอ้เป้ฉีดยา พวกสาร กันแมลงนะครับมันช่วยกันแมลงแล้วก็ ใบเข้มดีจัง เดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งครับ ใบเริ่มแก่เร็วแล้วครับนี่ใช้ได้เลย เข้มใบเข้มไม่มีแมลงกินเลย <coughs> พอดีผมเอาพวก ปุ๋ยฉีดทางใบนะครับปุ๋ยฉีดทางใบของอดีเสร็จแล้วก็ ผสม ผสมน้ำขี้เถ้าสองขัน คือน้ำขี้เถ้าเนี่ยผมเอาแช่ไว้หนึ่งคืนแล้วก็กรองเอาใส่ กรองเอาใส่ ขัน เอาขันเลย <coughs> เอาสองขันแล้วก็ใส่ในเป้ฉีดปุ๋ยอะ ผสมกับปุ๋ยทางใบขึ้นมา ก็เอามาฉีดพวกเนี้ย ใบทุเรียนนี่เข้ม หนึ่งก็คือใบเขาเข้ม เข้มเงาว่างั้นเถอะ เข้มเงาเสร็จแล้วพวกแมลงก็ไม่มีมากินเลย ใบเนียนครบสมบูรณ์ดี เรียกว่าใบงามเลยว่างั้นเถอะครับ ปกติเนี่ยถ้าเป็น ปกติเนี่ยถ้าเป็นฉีดแต่ปุ๋ยทางอย่างเดียวเนี่ยพวกใบอ่อนๆพวกเนี้ย มันจะ มันจะโดน แมลงกิน อันนี้ดูสภาพสิครับ ใบครบสมบูรณ์หมด งามเงา มันพวกน้ำขี้เถ้ามันจะมีสารโพแทสเซียม ช่วยให้พืชมัน เร่งการเจริญเติบโตดีนะครับ ดูแต่ละอัน งามงาม เดี๋ยวรอบหน้าเอาอีกครับแบบเนี้ยงามดี ถือว่า ถือว่าใช้ได้เลย พวกเพี้ยหรือ เพี้ยหรือไอ้แมลงหางกระรอกอะ เพี้ยหางกระรอกที่มันเป็นแฉกๆนะครับ วิ่งวิ่งวิ่งตามใบเนี่ย <coughs> มันจะอยู่กับใบทุเรียนอ่อน แล้วก็ พอสักพักหนึ่งมันหนอนมันก็จะกินพวกแมลงมันจะมากินใบทุเรียน อันนี้ไม่มีเลยครับ เงียบดีครับ ถือว่าใช้ได้เลย ใบนี้ครบเต็มปกติเหมือนเดิม ใบงามเขียวเข้มด้วย ดูพวกใบใหญ่นะครับ ดูสภาพโอ้ย <laughs> วิธีดูทุเรียนนะครับ ถ้าทุเรียนต้นไหนสมบูรณ์งาม หรือไม่งามดูได้จากใบทุเรียนนี่แหละ นี่เห็นไหมครับ เรียกว่าจากข้อนิ้วมือถึงถึงก้านของทุเรียนนะครับ ปลายนิ้วชี้เราถึงเลย เสร็จแล้วก็ไล่ยาวมา ล้นฝ่ามือเลยครับ นี่เห็นไหมครับ ใบยังอ่อนๆ ใบเข้มเงา สุดยอดครับนี่ สูตรเดิมครับ ต้องใช้สูตรเดิมหนีไม่ได้แล้วครับเนี่ย เพราะว่าแต่ก่อนผมก็ตามชาวบ้านชาวเมืองเขาเหมือนกันเขาว่าปุ๋ยยี่ห้อไหนดี ผมก็ตามเข้าไป ซื้อไปลองไป สุดท้ายวนไปวนมาก็กลับมาที่เดิม สู้วันนี้ไม่ได้ เพียงแต่ว่า อีกส่วนหนึ่งคือผมเพิ่มน้ำขี้เถ้าเข้าไปเท่านั้นแหละมันช่วยกันแมลงได้ โอ้ยังดีเลย ดูซุแต่ละใบนะครับ เข้มๆเงาเงาใบใหญ่งามเลยเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยมาถูกทางแล้วครับนี่ ต่อไปคง คงไม่คิดจะเปลี่ยนไปหาสูตรอื่นแล้ว เอาแบบเดิมนี่แหละ ดีกว่า เพราะว่าแต่ละอันดูเนี่ย ดูยอดของมันแต่ละอันครับนี่เห็นไหมครับ งามเพี้ยเลย แล้วคราวนี้มาดูยอดอ่อนนะครับ ยาวจนขนาดนี้แล้ว ยังไม่กลางเลยครับ ยาวอย่างเดียว ใส่ว่ายาวอย่างเดียว <laughs> ช่อนี่โห ไม่ได้เลย พวก ธรรมดานี่พวกเพี้ยแป้งเพี้ยหางกระรอกมาแล้วครับ พวกเนี้ย ถือว่างามเลยครับ สุดยอด สูตรนี้จะ บางทีเรา มันจะมีหนึ่งอย่างนะครับ พอเราใช้งามๆเสร็จแล้วเนี่ย ส่วนมากเนี่ย บ่อยๆเข้าเราจะลืม ลืมเกิดจากสาเหตุไปดูชาวบ้านชาวเมืองเขา อันไหนดี อันไหนดีเราก็มาว่ากัน จนลืมหลักการของตัวเองไป เหมือนแต่ก่อนเนี่ยโอ้ยผมทำได้นี่ ใบใบหนึ่งนี่ เรียกว่ายาวเกือบยี่สิบแปดเซนเลยนะครับ ใบเดียวเนี่ย ไปดูวิดีโอเก่าๆนะครับ อยู่ประมาณ ร้อยกว่าๆนี่แหละ ผมก็จำไม่ได้แล้ว ผมเทียบใบให้ดูเนี่ยโอ้ย อีกสองเซนก็เท่ากับไม้บรรทัดหนึ่งอะความยาวของใบมันนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ย อย่างไอ้พวกเนี้ย อันนี้ใบเก่า ก็น่าจะอยู่ประมาณสักสิบแปดยี่สิบเซนไม่น่าจะเกินนี้ อันนี้ของใหม่ครับนี่ ของใหม่นี่ดูใบอ่อนๆนะครับ สภาพใบทุเรียนผม คือถ้าเรา ทำทุเรียนแล้วเนี่ย ได้ยอดแบบนี้นะครับแล้วก็ใบกลางใหญ่ๆเข้มๆยาวๆเงี้ย ถือว่าใช้ได้เลยครับมาถูกทาง เนี่ยแบบเนี้ย ถ้าเราทำได้แบบนี้ทุกรอบทุกรอบเรื่อยๆแม้กระทั่งทุเรียนเล็กทุเรียนสาวนะครับ ถ้าทำได้ขนาดนี้ถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็ สูตรนี้เนี่ย ดีครับ ผมผสมน้ำขี้เถ้าไป สองขันกับปุ๋ยทางใบอดี รวมกันก็ เป้หนึ่งก็ยี่สิบลิตรอะ แล้วก็ฉีด อันนี้ผมฉีดมาสองรอบ วันอาทิตย์ฉีดแล้วก็วันอาทิตย์ก็ฉีดอีกรอบ เดี๋ยวอีก วันนี้ก็ วันนี้ก็วันศุกร์ พรุ่งนี้มะรืนเดี๋ยวผมฉีดใหม่ครับนี่ลองดู แล้วว่าพวกใบเก่าพวกเนี้ยมันจะไปขนาดไหนแต่ว่า ผลปรากฏสองครั้งนะครับที่ฉีดมานี่ โอ้ยเข้ม งามดี มีสภาพแต่ละอันนะครับนี่ เรียกว่าเพี้ยไม่มีนี่ใบอ่อนๆ อย่างเข้มเลย น่าใช้ไหมครับแบบนี้ คือถ้าใช้แล้วมันยาวงามขนาดนี้นี่โอ้ สวยครับ ถือว่าดีเลยแหละ พวกใหม่ก็กำลังแตก เต็มครับ มาดูพวกนี้นี่ ใบยังไม่ได้กลางเลยครับนี่ยาวใหญ่ๆเลย ถือว่าใช้ได้ครับนี่ใช้ได้เลย ข้อดีมันคือ ตามต้นเนี่ยมันจะไม่มีพวกแมลง แมลงไม่มีเลย ดูสะอาดดี ธรรมดาทุเรียนใบอ่อนเนี่ยว้ามันชอบกินครับนี่ ขาวโพลนบางทีฉีดน้ำ ฉีดน้ำมันก็ร่วงลง แต่ว่า ถามว่ามันทุเรียนเรามันตายมันมันไม่ตายหรอกครับแต่ใบมันไม่งาม มันจะเป็นจุดกระดงกระด่างบางทีแมลงกิน แหว่งเป็นทางเป็นรูเป็นเจาะ อันนี้ไม่มีครับนี่ สุดยอดเลย ถือว่า ใช้ได้เลยครับ มาดูสุด ดูดูของต้นเล็กนะครับต้นเล็ก ต้นนี้ต้นนี้ยังเพาะเลี้ยงอยู่ครับ ที่ฉีดให้เหมือนกันนะครับนี่ ดูสภาพนะครับนี่ เล็กๆก็ เล็กกับใบเล็กไปตามกัน ก็เขียวเข้มดีครับ งามด้วยไม่มีเพี้ยไม่มีแมลง อันนี้เกิดอะไรนี่ ไม่มีอะไร ถือว่างามเลยครับสุดยอดเลย ใช้ได้เลยครับ ปกติพวกนี้เนี่ย ดูสภาพครับแต่ละอัน มีแต่ใบเข้มๆทั้งนั้นเลย เข้มไม่พอออกยาวๆดีด้วย พอฉีดไปนะครับนี่ พวก พวกดอกทุเรียนเนี่ย ก้านยาวดีดีครับ ก้านยาวดีแล้วก็ช่อรู้สึกว่า ดอกทุเรียนเม็ดหนึ่งนี่มันจะอ้วนๆนะครับอ้วนใหญ่ๆดูสมบูรณ์หรืออาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็คือมันมีไม่กี่ช่อ อาจจะมีส่วน อาจจะมีส่วนว่ามี ไม่กี่ช่อมันเลยดูใหญ่ ดูสมบูรณ์ว่างั้นเถอะ ถือว่าดีเลยครับนี่ น่าใช้ งามเปี้ย โอเคครับ หวังว่าคงจะได้ความรู้นะครับจากวิดีโอนี้ ขอบคุณครับที่รับชม